สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะหลิวมีเรื่องบางเรื่องจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้กันนั่นก็คือ เราจะกินนมไทยเดนมาร์กอย่างไรให้อร่อย สับปะรด สับปะรดก็อร่อยค่ะ รสส้ม รสส้มก็อร่อยค่ะ รสมะนาว รสมะนาวก็อร่อยค่ะ อร่อยทั้งสามรสเลยอะ แล้วเราจะทำยังไงดีนะอืม <laughs> แล้วเราก็ วาง ใส่ลงไป นี่ไม่ต้องมีไกลหรอก รวมรสกันยิ่งอร่อย นมไทยเดนมาร์กกินยังไงก็อร่อย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Goody News นะคะ แล้วก็หลิวอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหลิวก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ของเราคนทำความดีแล้วจิตอาสานำมาบอกต่อให้เพื่อนๆได้รับรู้กันเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเช่นกัน เรื่องราวความดีในวันนี้จะเป็นเรื่องราวความดีในเรื่องอะไร ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ หน้าร้อนแบบนี้นะคะหลิวก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการกินค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย และยิ่งหน้าร้อนเนี่ยเชื้อโรคต่างๆเนี่ยก็ยิ่งมีมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ในเรื่องของการดื่มนมไทยเดนมาร์กเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ว่าจะหน้าร้อน หน้าฝน หน้าหนาว พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเราก็สามารถกินนมไทยเดนมาร์กได้ทุกฤดูกาล เพราะว่าคุณภาพเขาเนี่ยคับกล่องจริงๆค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ มาบอกต่อให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอ่านสร้างชาติค่ะของมูลนิธิกระจกเงา และโครงการอาสามาเยี่ยม รับบริจาคผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะคะ ไซส์ M และไซส์ L นั่นเองนะคะ ใครหรือท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกถึงโครงการดีๆและกิจกรรมดีๆที่หลิวจะนำมาฝากทุกๆคนในวันนี้กัน ว่ามีโครงการและกิจกรรมดีๆอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันที่โครงการแรกค่ะกับโครงการอ่านสร้างชาติ มูลนิธิกระจกเงา ซึ่งรับบริจาคหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียน หนังสือนิตยสาร หรือว่ากระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เช่นกระดาษ เอ สี่ กระดาษรัง รวมไปถึงตู้เย็นเก่าๆ หรือว่าตู้เย็นที่พังแล้ว เพื่อผลิตเป็นตู้สำหรับใส่หนังสือนะคะ ซึ่งหนังสือที่เราได้รับบริจาคมาเนี่ย ก็จะนำไปให้น้องๆ หรือว่าคนในชุมชนนะคะ ที่เขาไม่มีโอกาสเนี่ย ได้มีโอกาสอ่านหนังสือกัน เมื่อผ่านการคัดแยกแล้วเนี่ย เราจะนำส่งต่อให้กับโรงเรียน ชุมชนที่ขาดแคลน ทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัด รวมถึงตู้หนังสือเนี่ย จะบริการให้นักอ่านที่ชอบอ่านเนี่ยอ่านกัน ซึ่งกระจายอยู่ตามวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในกรุงเทพมหานครกว่า ห้าสิบ แห่งด้วยกัน ท่านที่สนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ทางด้านล่างนี้เลย โอเคค่ะ โครงการดีๆ โครงการต่อมานะคะ เป็นโครงการอาสามาเยี่ยม รับบริจาคผ้าอ้อมผู้ใหญ่ไซส์ M ไซส์ L นะคะ เปิดรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ไซส์ M และ L สนับสนุนภารกิจอาสามาเยี่ยม เพื่อนำส่งมอบต่อให้กับเคสผู้ป่วยในโครงการได้ใช้งาน ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถร่วมบริจาคและนำมาส่งมอบได้ที่มูลนิธิกระจกเงา วิภาวดี หกสิบสอง ซึ่งท่านที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดได้ข้างล่างนี้เช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ โครงการดีๆเพื่อสังคมยังมีอีกเยอะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะคะ ค่ะและสำหรับรายการที่น่าติดตามอย่างมากนะคะ ของเราในสัปดาห์นี้ก็หนีไม่พ้นรายการ Goody Show นะคะ ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะไม่เชื่อว่าจะน่าติดตามจริงๆหรอ ถ้าไม่เชื่อต้องลองไปติดตามด้วยตัวเองนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ สามารถติดตามรับชมรายการที่น่าสนใจของเราได้ทางนี่เลย ทาง Goody Channel ของเรานั่นเองค่ะ รับรองค่ะว่า Goody Channel มีแต่รายการสาระดี สร้างสังคมไทยให้ดีอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นอาสาสมัครหรือว่าช่วยเหลือคนที่ได้โอกาสเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาทางข้อมูลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อืม เห็นแล้วใช่ไหมอย่าลืมจดกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ทั้งหลิวและรายการ Goody News นะคะ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ สองมือและหนึ่งใจของเราสามารถสร้างสังคมไทยให้เจริญได้ <laughs> สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ